สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากที่ผมห่างหายจากการทำคลิปกันไปกว่า1สัปดาห์เนื่องจากติดภารกิจส่วนตัวในต่างแดน โดยในคลิปนี้ก็จะกลับมาพร้อมกับความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติที่มีต่อผลงานของนักกีฬาไทยของเรามาฝากกันดังเช่นเคย กับมุมมองของชาวเกาหลีใต้ หลังจากที่เมื่อวานนี้เซตเตอร์ชาวไทยของเราอย่างพรพรรณเกิดปราดสามารถระเบิดฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมพาทีม IBK ในศึกวีลีกของเกาหลีใต้ เอาชนะทีมไฮพาสที่มีอีกหนึ่งสาวไทยอย่างธนัชชา สุขสดไปได้อย่างเด็ดขาดแบบ 3 เซตรวด พร้อมกับคว้าตำแหน่ง MVP ประจำแมตช์นี้ไปครองได้อีกด้วย ซึ่งภายหลังจากที่จบแมตช์นี้ ผลงานอันโดดเด่นของพรพรรณก็ได้ถูกกล่าวถึงอยู่ในสื่อของเกาหลีใต้อยู่มากพอสมควร อย่างเช่นเมื่อเช้าวันนี้ สื่อเกาหลีอย่างโอ้ไมสตาร์ก็ได้มีการพาดหัวกึ่งตั้งคำถามว่า เซตเตอร์ทีมชาติไทยพรพรรณปรับตัวเข้ากับวีลีกได้อย่างสมบูรณ์แล้วหรือไม่ หรืออีกสื่อหนึ่งอย่าง MSN Sport ก็ได้มีการพาดหัวถึงเซตเตอร์ชาวไทยของเราด้วยว่า พรพรรณผู้เล่นตัวเลือกอันดับหนึ่งของโควต้าเอเชีย กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ทีม IBK รอดพ้นจากความพ่ายแพ้ 3 เกมรวดจากการชัตดาวน์ไฮพาส แต่ในส่วนของแฟนลูกยางชาวเกาหลีใต้แล้ว พวกเขาจะมีความรู้สึกถึงผลงานในเกมนัดล่าสุดของพรพรรณในแมตช์นี้อย่างไรกันบ้าง ในคลิปนี้ผมได้รวบรวมคอมเมนต์บางส่วนมาเก็บตกให้ได้ฟังกัน ลองไปติดตามกันดูเลยครับ โดยความคิดเห็นในคลิปนี้ผมได้รวบรวมมาจากข้อความใน X และก็คอมเมนต์ในเว็บบอร์ด FM Korea ของแฟนกีฬาชาวเกาหลีใต้นะครับ ที่คนแรกได้มาคอมเมนต์ถึงฟอร์มการเล่นของพรพรรณที่โดดเด่นจนคว้าตำแหน่งผู้เล่นทรงคุณค่าประจำแมตช์นี้ได้ว่า มันไม่มีอะไรที่น่าประหลาดใจเลยสำหรับการได้รับตำแหน่ง MVP ในเกมนี้ของพรพรรณ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้กล่าวถึงผลงานของเธอว่า เกมของทีม IBK เมื่อวานนี้นั้นสนุกมาก ผู้เล่นอย่างพรพรรณอยู่คนละระดับกันเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาชื่นชมด้วยว่า พรพรรณเล่นได้ดีมากในเกมนี้ เธอเป็นอย่างที่คาดเอาไว้ คือตัวเซตที่ยอดเยี่ยม เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวชื่นชมเธอพร้อมกับเรียกร้องด้วยว่า การเล่นของพรพรรณนั้นสนุกมาก โปรดอย่าไปไหนเลย ขอแค่อยู่ในวีลีกของเกาหลี ส่วนคนต่อมาก็มากล่าวเพิ่มเติมด้วยการชื่นชมการจ่ายบอลของเธอว่า พรพรรณนั้นโยนบอลได้มันมาก ถึงบอลจะหลุดออกจากมือแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเข้ากลางหรือด้านข้าง บอลมันลอยเป็นเส้นตรงแล้วเลี้ยวไปด้านข้าง ที่คนต่อมาก็ได้คอมเมนต์ถึง skill การเซตของสาวไทยของเราด้วยว่า นี่มันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันได้เห็นบอลที่ถูกยกโดยพรพรรณสามารถควบคุมเกมทั้งเกมได้ แน่นอนเลยว่า หลังจากจบรอบที่ 1 มันได้มีความแตกต่างออกไป เธอสามารถหลอกตัวบล็อกคู่แข่งขันได้อย่างสิ้นเชิง และมีtiming ที่สมบูรณ์แบบที่แตกต่างไป รู้สึกได้ถึงความสบายทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ ฉันรอคอยดูเกมของ IBK มากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนคนต่อมาที่น่าจะเป็นแฟนของทีม IBK นี่ได้มาคอมเมนต์ถามกึ่งข้องใจกึ่งเซอร์ไพรส์ว่า พรพรรณมาอยู่กับทีมของเราได้อย่างไร เธอกลายเป็นผู้เล่นที่มีค่าได้ขนาดนี้เลยหรือ ที่คนต่อมาก็ได้กล่าวถึงเธอด้วยว่า พรพรรณคือคนที่มีค่าในที่โทรมๆส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงผลงานในแมตช์นี้ของเธอว่า ฉันคิดว่าในที่สุดมันก็มีความคุ้นเคยในการเล่นของพรพรรณแล้ว ฉันรู้สึกช็อกเลยเมื่อได้เห็นเธอหลอกตัวบล็อกของคู่แข่งขันในเกมนี้ เพราะว่ามันเจ๋งมาก ซึ่งคนต่อมาก็มองถึงเธอต่อไปด้วยว่า พรพรรณนั้นดูดีมีระดับอย่างแท้จริง ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาชื่นชมการเล่นของเธอว่า เธอมีเท้าที่รวดเร็ว และก็มีการจ่ายบอลไปข้างหลังที่มันยอดเยี่ยม ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองไปถึงอนาคตจากศักยภาพล่าสุดของพรพรรณนี้ว่า ถ้าสภาพของพรพรรณพัฒนาขึ้นไปได้ไกลกว่านี้ ก็จะต้องกลายเป็นทรงพลังมาก ที่คนต่อมาก็ได้มาชื่นชมเธอและก็อีกหนึ่งสาวไทยของเราที่ลงเล่นในแมตช์นี้ด้วยว่า พรพรรณและธนัชชานั้นดีมากเลย มันดูเหมือนว่าช่างมีความแตกต่างกันในระดับของผู้เล่นโควต้าเอเชีย ผู้เล่นชาวเกาหลีควรดูและเรียนรู้ ส่วนแฟนลูกยางชาวเกาหลีใต้คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถามด้วยความประทับใจหลังจากที่ได้เห็นฟอร์มการเล่นล่าสุดของชมพู่ว่า พรพรรณคุณมีแผนจะได้รับการโอนสัญชาติบ้างหรือไม่ ซึ่งคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมถึงผลงานของเธอไปอีกว่า พรพรรณเล่นได้ดีจริงๆในเกมนี้ นี่คือทำไมที่วอลเลย์บอลถูกเรียกว่ามันเป็นเกมของเซตเตอร์ ระดับของเธอสูงเลยใช่ไหม ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า พูดตรงๆนะว่า ฉันไม่เคยรู้สึกเลยจริงๆว่าวอลเลย์บอลมันเป็นเกมของเซตเตอร์ เพราะตัวเซตมักไม่ค่อยเล่นกันได้ดีบ่อยครั้งนัก แต่ในเกมนี้เมื่อได้ดูพรพรรณฉันก็คิดว่าวอลเลย์บอลเป็นเกมของตัวเซต ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาชื่นชมการเล่นของเธอต่อไปอีกว่า พรพรรณก็ทำงานหนักในเกมรับด้วยนะ ฉันรู้สึกประทับใจ ส่วนคนต่อมาที่มองถึงผลงานที่ดูดีขึ้นของสาวไทยของเราว่า การประสานงานกันของพรพรรณกับผู้เล่นท้องถิ่น มันพัฒนามากขึ้นเลยจริงๆ ซึ่งก็มีคนต่อมาที่ได้มาตอบกลับถึงเรื่องนี้ว่า มันดูเหมือนว่าผู้เล่นตัวรุกจะไม่สามารถรับการจ่ายบอลของพรพรรณได้ก่อนหน้านี้ แต่พวกเขาดูเหมือนจะสามารถรับมันได้แล้วในตอนนี้ ส่วนคนต่อมานั้นก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมต่อไปว่า โค้ชคิมโฮจุนเนี่ยได้ให้คำสั่งในการเล่นกับพรพรรณที่มันดูซับซ้อน แต่พรพรรณนั้นเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถในการทำมันได้ ที่จากตรงนี้ชาวเกาหลีคนต่อมาก็ได้มองถึงศักยภาพของเธอต่อไปอีกว่า การจ่ายบอลของพรพรรณเนี่ยมันไม่ใช่ระดับของวีลีกของเกาหลีเลย เพราะระดับของตัวเซตในวีลีกนั้นต่ำมาก นี่มันเป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้เห็นอีกฝั่งไม่มีบล็อกขึ้นมา จากการที่ตัวบล็อกไม่สามารถคาดเดาการจ่ายบอลได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงประเด็นนี้ว่า ในเกมนี้คู่แข่งได้ตามพรพรรณไปมาก อันทำให้ตัวรุกสามารถวางบอลลงไปได้ ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมไปอีกด้วยว่า เมื่อไม่สามารถกะจังหวะการบล็อกการจ่ายบอลของพรพรรณได้อย่างถูกต้อง เมื่อบล็อกเด้งขึ้นมาก่อน ตัวรุกก็สามารถเล่นได้อย่างสบายใจมาก ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมไปอีกด้วยว่า พรพรรณนั้นช่วยเยียวยาดวงตาได้ภายในเกมเดียว นี่มันเป็นครั้งแรกเลยที่ฉันรู้สึกประทับใจในทักษะของตัวเซตในการดูผู้หญิงเล่นในฤดูกาลนี้ ซึ่งจากความยอดเยี่ยมของพรพรรณตรงนี้ จึงได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ในเชิงอ้อนวอนเธอว่า หลังจากจบวีลีกฤดูกาลนี้ ขอพรพรรณอย่าเพิ่งไปไหนได้โปรดเปิดโรงเรียนสอนการเซต ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงผลงานในแมตช์นี้ของเซตเตอร์ชาวไทยของเราว่า ฉันรู้สึกว่าพรพรรณกำลังเขียนคำจำกัดความของตัวเซตไหม แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแย้งไว้นิดนึงว่า แต่เมื่อเทียบกับฟอร์มการเล่นของเธอในทีมชาติไทยมันยังคงห่างไกลกันอยู่ นั่นจึงหมายความว่าระดับการเล่นในประเทศของเรามันต่ำมาก ซึ่งคนต่อมาจึงได้มองต่อไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า มันดูเหมือนว่าพรพรรณไม่สามารถเล่นเกมของตัวเองได้ ที่มันต้องทำให้เข้ากับสปีดของตัวรุกในประเทศของเรา ที่ในเรื่องนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มองว่า นั่นมันเป็นเพราะว่าตัวรุกในประเทศของเรานั้นช้า และไม่สามารถตามพรพรรณได้ทัน ส่วนแฟนเกาหลีคนต่อมาที่ได้มาถามในความสงสัยไปถึงเรื่องรายได้ของสาวไทยของเราว่า พรพรรณทำไมถึงได้มาที่เกาหลี เธอไม่ได้รับเงินเดือนปีละ 100 ล้านวอนในประเทศของเธอหรือ ซึ่งในเรื่องนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาตอบกลับว่า มันมีความแตกต่างกันมากนะระหว่างเงินในลีกเกาหลีกับประเทศไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาตอบด้วยว่า เหตุผลหมายเลขหนึ่งที่ผู้เล่นทีมชาติไทยออกมาเล่นในต่างแดนก็เพราะเงิน ส่วนแฟนลูกยางคนต่อมาที่ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงประโยชน์ที่เกาหลีใต้จะได้รับจากการที่เซตเตอร์ทีมชาติไทยไปเล่นในลีกของเกาหลีใต้ว่า ถ้าพรพรรณอยู่ในวีลีกของเกาหลีใต้นานๆเซตเตอร์ของประเทศเราก็จะต้องพัฒนาไปด้วย ซึ่งตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงความคาดหวังด้วยว่า ฉันก็หวังว่าตัวเซตท้องถิ่นจะได้เรียนรู้อย่างมากจากการที่ได้ดูพรพรรณเล่น ในขณะที่คนต่อมาที่น่าจะเป็นแฟนของทีมอื่นนั้นก็ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกถึงสาวไทยของเราว่า ฉันต้องการพรพรรณมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์บอกความต้องการไปอีกด้วยว่า ฉันอยากให้พรพรรณได้มาอยู่กับทีมฮึงกุก ซึ่งจากความคิดเห็นนี้คอมเมนต์ต่อมาจึงได้มาตอบกลับถึงเรื่องนี้ว่า ถ้าเธอไปอยู่กับฮึงกุก ฉันก็ไม่อยากที่จะจินตนาการมาเลย ซึ่งจากตรงนี้แฟนเกาหลีคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมต่อไปด้วยว่า การที่พรพรรณไม่ได้ไปอยู่กับทีมฮึงกุก มันก็ถือว่าทำให้เกิดความสมดุลในลีกที่กำลังพอดีนะ เพราะถ้าเธอไปอยู่กับทีมอย่างฮึงกุก มันก็คงจะทำให้น่ากลัวจนเกินไป ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้ถึงผลงานอันยอดเยี่ยมในเกมไทยดาร์บี้ในลีกลูกยางของเกาหลีใต้ในนัดล่าสุดของเซตเตอร์ชาวไทยอย่างพรพรรณเกิดปราดที่ผมได้เก็บตกเป็นควันหลงหลังเกมให้ได้ฟังกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ